ผม HasaWa ขอแนะนำพ่อมด Clever Pay ผู้ให้บริการเติมเงินเกมชั้นนำมากมาย การันตีคุณภาพด้วยผู้ใช้บริการจริงมากกว่า หนึ่งแสน คน คลิกเลยที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เคลเวอร์เพย์เกม ดอท คอม เติม Marvel Snap ง่ายดายเพียงใช้แค่ Snap ไอ ดี เท่านั้น มาพร้อมส่วนลดจัดเต็มและได้ Clever Coin ทุกๆยอด หนึ่งร้อย บาท ถ้ายังลดไม่หนำใจเพียงแค่คุณใส่โค้ด HasaWa ก็ยังรับส่วนลดได้อีก อย่าลืมนะครับ เปย์ให้คุ้ม เปย์ให้ฉลาดต้อง Clever Pay เท่านั้น สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ อยู่กับผม HasaWa วันนี้ก็เป็นวันที่การ์ดใบใหม่นะฮะ อย่าง Beta Ray Bill เนี่ยได้เข้ามาสู่เกม Marvel Snap ของเรานั่นเอง ซึ่ง Beta Ray Bill เนี่ยเป็นการ์ด Pool ห้า ที่มี สี่ Energy กับ หก Power ที่มีความสามารถเปิดตัวสับ Stormbreaker เข้าไป deck เรานะฮะ โดย Stormbreaker เนี่ยเป็นการ์ด ศูนย์ Energy หนึ่ง Power ที่มีความสามารถเปิดตัวเช่นกันนะคือเพิ่มพลังต่อสู้ของ Beta Ray Bill เป็น สอง เท่า กล่าวง่ายๆก็คือ Beta Ray Bill เนี่ยมี หก Power ถ้าเราจั่วได้ Stormbreaker ลงปุ๊บ ก็กลายเป็น สิบสอง นั่นเอง เป็นการ์ด สี่ จี้ สิบสอง Power ที่มีเงื่อนไข แต่ถ้าเรา buff Beta Ray Bill นะฮะมาก่อน อย่างเช่นเราใช้ Forge บวกสองเป็น แปด Stormbreaker ก็จะคูณ สอง ทำให้ Beta Ray Bill เนี่ยเป็น สี่ จี้ สิบหก Power เลยนั่นเองครับ เป็นการ์ดที่ความสามารถเนี่ยคล้ายคลึงกับ Thor ของเรานั่นเองครับ แต่แตกต่างกันตรงที่ Energy มากกว่านะฮะ แล้วก็ Forge เนี่ยทำความสามารถคือการคูณ สอง Power นั่นเอง ซึ่งผมก็จะมาเปิดหาในวันนี้นะฮะ มา มีสี่กล่องพอดีแต่ขอดอกแรกเลยได้ปะ หรืออย่างน้อยนะขอ Variant Galactus ก็ได้ สวยดีฮะ ไป โอเค เราได้ Galactus อย่างที่หวัง แต่ว่า Beta Ray Bill มาดอกสอง คือแจ่มเลย Beta Ray Bill สวยงามครับวันนี้ แล้วว่าผมมีดวงดีนะวันนี้ โอเค แล้วก็เราจะขาย deck เขาใช่ไหม สำหรับ decklist เนี่ยจะเป็นยังไงเนี่ย เดี๋ยวไปรับชมกันได้เลยครับ นี่ก็จะเป็นหน้าตาของ deck ที่ผมใช้เล่นในคลิปนี้นั่นเองครับ ก็คือ deck Zabu Ray Bill นั่นเอง หรือจะเรียกว่า deck อ่าแอสการ์ดเรบิลก็ได้ เพราะว่าเราใส่มาทั้ง Thor ทั้ง Beta Ray Bill ทั้งเจนฟอสเตอร์ แล้วก็ Odin เลยนั่นเองครับ มาขอเริ่มแนะนำการ์ดกันทีละใบก่อนเนาะ ใบแรกครับเป็น Spider-Ham ครับ หนึ่ง จี หนึ่ง Power ที่มีความสามารถเปิดตัวเปลี่ยนการ์ดทางซ้ายสุดในมือฝ่ายตรงข้ามเป็นหมูนะ ก็คือการ์ดใบนั้นจะมี power และ energy เท่าเดิม แต่แค่ไม่มีความสามารถนั่นเองเนาะ ต่อมาก็เป็น Clock ครับผม หนึ่ง จี สอง Power ที่มีความสามารถเปิดตัวสับหินหนึ่งใบเข้า deck ฝ่ายตรงข้าม ก็เล่นได้ดีกับ Darkhawk นั่นเองนะ ต่อมาก็เป็น Zabu ครับตามชื่อ deck นะฮะ สอง จี สอง Power มีความสามารถต่อเนื่อง การ์ดที่ใช้ สี่ Energy ของเราเนี่ยจะใช้ Energy ลดลง หนึ่ง หน่วยครับผมทำให้เราเล่นการ์ด สี่ จี ได้ไวขึ้นนะ ซึ่ง deck นี้ก็จะมีทั้ง Darkhawk ชางชี มิส Marvel แล้วก็ Beta Ray Bill เลยนั่นเองครับ ต่อมาก็เป็นเจฟครับผม drop สองที่เก่งที่สุดในจักรวาลนะ สอง จี สาม Power ก็คือความสามารถเนี่ยคือย้ายการ์ดได้หนึ่งครั้ง แล้วก็ย้ายไปตรงไหนก็ได้นะ แล้วก็ลงตรงไหนก็ได้ด้วยเช่นกันฮะ เก่งมากๆ ผมชอบที่สุด ต่อมาก็เป็น Rockslide ครับผม สาม จี้ สาม power กับความสามารถเปิดตัวสับหินสองใบเข้า deck ฝ่ายตรงข้ามนะฮะ ก็เล่นได้ดีกับ Darkhawk นะฮะ ปั่นป่วน deck ฝ่ายตรงข้ามได้ดีมากๆ ต่อมาก็เป็น Thor ครับผม สาม จี้ สี่ power กับความสามารถเปิดตัวสับโยเนียเข้า deck เรา โดยโยเนียเนี่ยมีความสามารถก็คือเปิดตัวมอบบวกหกพลังต่อสู้ให้ Thor นะทำให้ Thor กลายเป็น หก power ได้เลยนะ ถ้าเราได้โยเนียมากกว่าหนึ่งทีก็จะบวกหกบวกหกบวกหกไปเรื่อยๆครับผม ต่อมาก็เป็น Darkhawk ครับผม สี่ จี้ ศูนย์ power กับความสามารถต่อเนื่องบวกสอง power ต่อการ์ดใน deck ฝ่ายตรงข้ามหนึ่งใบ ซึ่งเราใส่ทั้ง Rock Rockslide มาเล่นด้วยกันอยู่แล้วนะทำให้ Darkhawk เนี่ยค่อนข้างใหญ่ได้เลยทีเดียวครับ ต่อมาก็เป็นชางชีครับผม สี่ จี้ สาม power กับความสามารถเปิดตัวทำลายการ์ดฝ่ายตรงข้ามทุกใบในพื้นที่นะที่ที่ชางชีลงไป แต่การ์ดอีกฝ่ายต้องมี power สิบหน่วยขึ้นไปนะ ก็เป็น tech card ไว้แก้ตัวใหญ่นั่นเองฮะ ต่อมาก็เป็น Miss Marvel ครับผม สี่ จี้ สี่ power กับความสามารถต่อเนื่อง หากในพื้นที่เนี่ยติดกันมีการ์ดสองใบขึ้นไปนะ แล้วก็ cost ไม่ซ้ำกันเนี่ยทำให้ตรงนั้นเนี่ยบวกห้า power นะฮะ ก็เป็นการ์ดที่มี power ค่อนข้างสูงนะ ถ้าเราทำ condition เขาได้นะ ซึ่ง deck นี้ก็จะมี drop หนึ่ง drop สอง drop สาม drop สี่ ที่พอเล่นได้กระจาย location กันอยู่แล้วนั่นเอง ก็จะเล่น Miss Marvel ตรงกลางนะฮะ ต่อมาก็เป็นการ์ดใบใหม่อย่าง Beta Ray Bill ครับผม สี่ Energy หก Power กับความสามารถเปิดตัวสับ Stormbreaker เข้า deck เรานะ โดย Stormbreaker เนี่ยเป็นการ์ดศูนย์ จี้ หนึ่ง Power นะฮะ ที่มีความสามารถเปิดตัวเพิ่มพลังต่อสู้ของ Beta Ray Bill เป็น สอง เท่า กล่าวก็คือถ้าเราธรรมดาเลยเนี่ยจะเป็น หก power ได้ลง Stormbreaker หนึ่งทีก็จะเป็น สิบสอง อีกทีนึงก็คูณ สอง ก็เป็น สิบแปด ยี่สิบสี่ คูณอีกทีก็เป็น สี่สิบแปด อะไรแบบนี้นะ ก็จะใหญ่มากๆ ถ้าเราได้มากกว่า หนึ่ง ทีนั่นเองฮะ น่าสนใจฮะเลยทีเดียวฮะ ต่อมาก็เป็นเจนฟอสเตอร์ครับ Mighty Thor นั่นเอง ห้า Energy แปด Power กับความสามารถเปิดตัว จั่วการ์ดทุกใบที่ใช้ศูนย์ Energy จาก deck เราขึ้นมือ ซึ่งเราใส่มาทั้ง Thor ครับที่มีโยเนียนะ แล้วก็ Beta Ray Bill ที่มี Stormbreaker อยู่ทำให้ สาม สี่ ห้า เนี่ย curve ค่อนข้างสวยแล้วก็แรงมากๆนะ ถ้า combo ติด และ combo ต่อมาสุดท้ายเลยครับเป็น Odin นั่นเองหกจี้ แปด power กับความสามารถเปิดตัว เรียกใช้ความสามารถเปิดตัวจากการ์ดใบอื่นๆของเราในพื้นที่นี้อีกครั้งหนึ่ง ก็จะเป็น combo turn หกโดยการที่ turn ห้าเล่นเจนฟอสเตอร์ไปแล้วใช่ไหม turn หกเราก็เล่นด้วยการที่เราลงค้อนสองใบไปพื้นที่ปุ๊บๆเสร็จปุ๊บเราลง Odin ปิดเนี่ยก็จะทำให้ความสามารถของค้อนเนี่ยติดอีกครั้งนั่นเองครับ ก็จะเป็น combo อย่างง่ายๆนะ หรือว่าเราชนะด้วย Darkhawk เนี่ย ถ้าเรา turn หนึ่ง turn สอง turn สามอะไรเนี่ย เราเล่นคอก Rockslide ไปแล้วเนี่ย ก็ลง Odin ไปเพิ่มหินใน deck อีกฝ่ายทำให้ Darkhawk เราโตขึ้นได้ ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งในการเล่นครับผม แล้วก็การทดแทนใน deck นี้นะ ทุกใบผมว่าสำคัญหมด อาจจะมีแค่สไปเดอร์แฮมใช่ไหมที่ทุกคนอาจจะไม่ค่อยมีกัน ก็เปลี่ยนเป็น drop หนึ่งใบอื่นที่ชอบได้เลยนะ ไม่ว่าจะเป็นไอซ์แมนก็ดีให้อยู่ไหนวะไอซ์แมน หาไอซ์แมนไม่เจอ อันนี้ไอซ์แมนก็ดี หรือว่าจะเป็นใบอื่นก็ได้นะ อย่างเช่นอะไรดีอะ เอ็กต้าไหมแต่เอ็กต้าไม่ค่อยได้ใช้นะฮะ มินิโกะไม่รู้ก็น่าสนใจถ้าใครมีนะฮะ แทนสไปเดอร์แฮมได้นะ คอลเลอร์ก็เล่นได้นะ ส่วนใหญ่รอบหนึ่งเนี่ย เรามาเล่นเพื่อเอา power ให้มิส Marvel ยิงพลังไปได้อยู่แล้วนะ จะเป็นอะไรก็ได้ ค่อนข้างง่ายฮะรอบหนึ่ง แล้วแต่ชอบ ผมชอบไอซ์แมนที่สุด แทนสไปเดอร์แฮมนะ ส่วนใบอื่นเนี่ยผมว่าแทนกันไม่ได้ เพราะว่าทุกใบสำคัญมากๆ อาจจะมีน้องเจี๊ยบใบหนึ่งอันดับสอง ก็ไปใส่อันดับสองที่ชอบได้ อะไรดี โอโคเยก็พอไหวนะ แรงอยู่ ชาเวสก็ยังดีฮะ ถ้าคูณได้ Beta Ray Bill อ่ะ ก็จะเก่งมากๆ ขึ้นไปอีก เทคการ์ดอย่างชาโดว์คิงก็พอไหวนะ แต่เราห้ามลงเลนเดียวกับ Thor แล้วก็ Beta Ray Bill แล้วกันนะ ก็จะประมาณนี้ครับผม แล้วก็ก่อนที่ทุกคนจะไปรับชม gameplay กันนะ รบกวนช่วยคนช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมด้วยนะครับ เมื่อลงไปกดกันแล้วก็ไปรับชม gameplay กันได้เลย มาครับผม มากันที่เกมนี้เลยนะครับ เปิดพื้นที่แรกครับ ออกมาเป็น Dream Dimension นับว่าแย่อยู่เพราะว่าเราเล่น Thor เจนฟอสเตอร์ไม่ได้นะใน turn ที่ห้า ทำให้เราจั่วขวานและค้อนไม่ได้ แต่ตอนนี้มือเรามี Zabu อยู่นะ อย่างน้อย turn สอง turn สามเรามีของเล่นอยู่ครับ ตรงกลางเป็นโมโจเวิลด์งั้นก็ลง Zabu ไปก่อนเลยครับ ใคร flood board ได้เยอะกว่าได้เปรียบอยู่แล้วครับ ต้องดูว่าเขาเป็น deck อะไรนะ เราจะสู้ที่โมโจเวิลด์ไหวหรือเปล่า ถ้าเขาเป็น deck ซูหรือ deck ธานอสอะไรแบบนี้เขาการ์ดค่อนข้างเยอะ โมโจเวิลด์อาจจะไม่ใช่ตัวเลือกที่ดีในการ contest ครับ แต่เขายังคิดอยู่หรือยังไง โอเคครับลงมาหนึ่งใบเป็นโอโคเย อ่าฮะ ไม่รู้ว่าเขามาลอง Beta Ray Bill เหมือนเราหรือเปล่าตอนนี้ Strange Academy เหรอ แต่ผมอยากเล่น Beta Ray Bill เลยเนาะ เพื่อเพิ่มโอกาสในการจั่วได้ทางขวาน Stormbreaker นะ อย่างน้อยถ้าได้ Stormbreaker มาเราก็น่าจะชนะที่ Mojo World ได้นะ ลงขวานไปเพิ่มสักใบหนึ่ง Beta Ray Bill เราก็ใหญ่อยู่แล้วนะ หกคูณสองก็สิบสอง เขาเล่นมาทางซ้ายครับ turn ที่สามของเขา เป็นล็อกจอโอเค น่าจะมาลอง Beta Ray Bill เหมือนกัน ยังไงดีเรา เราต่อไหม ที่จริง Darkhawk แรงกว่าไหม ไม่แน่ใจ เพราะว่าเราไม่ได้ทั้ง Rockslide และฮอกเลยครับเกมนี้ ผมว่าต่อน่าจะดีกว่า ถ้าเราไม่ได้คอก Rockslide Darkhawk เราก็จะเบาหยอง ที่จริงถ้าเราเจนฟอสเตอร์ top deck มานี่ก็น่าเสียดายอยู่นะ
คู่ต่อสู้สนับ
แต่เขา snap ไปแล้วครับ ไม่รู้เขามั่นใจอะไรตอนนี้ แต่ผมเห็นเขาแค่สองใบเขา snap เลยคิดนานด้วยอีกต่างหาก อ่ะ เอาเลยพี่
เผชิญหน้ากับพลังแห่งแอสการ์ด
โยเนีย
พี่มั่นใจผมก็รอดู เป็นไอออนแหล่ครับผม ได้เป็น Beta Ray Bill ครับ แล้วเป็นวอปสับเข้าไปครับ ออกมาเป็นทางด้าน Zabu ก็ไม่แรงนะ แล้วเขาเป็นไอออนแหลดก๊อปได้ Beta Ray Bill ด้วย ทำให้ได้สตอมเบเกอร์เข้า deck ไป แปลว่า turn นี้เขาจั่วได้ Beta Ray Bill หรือเปล่า ไม่แน่ใจเหมือนกัน เพราะว่าล็อกจอจะสับการ์ด ไม่รู้ว่า deck เขาสลับหรือไม่ จากที่ top deck เป็นไอออนแลดอยู่เนาะ ผมอาจจะอยาก Darkhawk มากกว่า เพราะว่าลงขวาไม่ได้นะ ตุ่มย้ายอยู่ดี ทางซ้ายเราอาจจะชนะได้ด้วยชางชี หรือเราชางชีกลางก็ได้นะ ถ้าเขาตัวใหญ่ตรงกลาง ยังไงดีเรา ฮอกซ้ายเป็นตัวเลือกที่ไม่แย่เหมือนกัน ไปดูได้ฮะ เขาเล่นมาเป็น Beta Ray Bill โอเค เพราะว่า deck ไม่สลับนะ แล้วฮอกเรายังพอมี power เพราะว่าเขาสับค้อนของ Beta Ray Bill ไปนั่นเอง ทีนี้เราเล่นได้สองใบป่ะ เป็นมิสซาเวลกับ Rockslide หรือเปล่า หรือว่าเราจะชังชีวัดใจ ยังไงดีเรา ถ้าเขาได้ค้อนเขาก็โดนชังชีเราแน่ ผมไปเวชังชีดีกว่า มา ทางซ้ายผมว่าเราน่าจะใหญ่อยู่นะ สับหินเข้าไปเพิ่มสองใบ ถ้าเขาไม่มีการแก้อย่าง Enchanted หรือ Rogue ผมว่าเราไหว แอบสอบครับ โห เขาหวังกับค้อนเต็มที่อ่ะ ว่าจะเบิ้ลพลังให้ Beta Ray Bill ได้ครับ และออกมาเป็นสตอมเบเกอร์จริงๆครับ เพราะฉะนั้นชางชีเราใส่ไปเลยที่ Beta Ray Bill ครับ ทำให้เราชนะที่โมโจเวิลด์ได้อย่างแน่นอน และเป็นผลทำให้เราชนะเกมนี้มาได้ครับผม จี จี ครับ
ชัยชนะ
มาดูกันที่เกมนี้ครับผม กับ location แรกโผล่มาเป็น The Big House เล่นใบใหญ่ไม่ได้ แต่เราเล่น Clock ได้ก็เล่นไปเลยฮะ turn สองเรามี Zabu อยู่นะ ถ้า turn สามได้ Beta Ray Bill มาก็ถือว่าดีฮะ จะได้โชว์เลย เป็นนิดาเวเลียครับตรงกลาง น่าเล่น Zabu มากๆ และเกมนี้เรามีชางชีด้วย นิดาเวเลียอาจจะไม่ใช่ปัญหาเราเลยนะ ต้องรอดูกัน เขาเปิดเป็น Howard the Duck ครับ สอง top deck ตามสบายครับพี่ ทางขวาเป็นนิวยอร์ก อ่า มีการโยกหลบกันได้ครับ และ Beta Ray Bill มาแล้ว ยังไงดี เรา Beta Ray Bill ซ้ายก็ได้นะ เผื่อเราได้มิส Marvel จะได้ยิง power มาให้ได้ ไม่แย่เลยครับ สับ Stormbreaker เข้าไป อย่าเพิ่งช็อ อย่าเพิ่งจั่วมาได้ไหม แบบไม่ได้ลงไป top deck เลยอะ เรามีเจนฟอสเตอร์อยู่แล้วอะ ตรงกลางเล่น Rockslide ไปเพิ่มก็ได้เนาะ สู้ที่นี้ดาเวเลียครับ ท้ายเราโยกออก turn หกได้อยู่ดีนะ เรามีนิวยอร์กครับ อ่า โอเค เราโดนเมจิกเปิด Limbo มาแล้ว เพราะฉะนั้น turn ที่ห้า ผมว่าเล่นเป็น Thor เจนฟอสเตอร์ไปเลยเพื่อจั่วขวาน่าจะดีกว่า เล่นทางขวานะ เผื่อได้มิส Marvel มา จะได้เล่นได้นะครับ ที่ระวังคืออย่าเล่นคอร์สสี่ซ้ำก็พอ โอเค เราได้ Stormbreaker มาแล้ว เหมือนมือเขาจะไม่ดีหรือเปล่า เขาเล่นแค่ High Evolutionary ใบเดียว แบบนี้ผมเล่น Darkhawk คู่มิส Marvel ได้นะ เราก็ย้ายสองใบนี้ ย้ายใบเดียวก็พอหรือเปล่า เพราะว่าถ้าเรา top deck เป็น Odin เนี่ย เราจะ Stormbreaker แล้วก็ Odin ได้ที่ทางขวา ก็แจ่มเหมือนกัน อืม งั้นเล่นแค่นี้พอครับ เขามีการย้ายช็อกเกอร์แฮะ เขาเล่นเป็นอะไรเอ่ย เป็นไซคลอปกลาง มิสตี้ไนท์ และหินหนึ่งก้อนครับ แปลว่าทางซ้ายเราค่อนข้างสบายใจว่าเราชนะแล้วเนาะ ส่วนทางขวานี่ คิดว่าก็ไม่น่ายากหรือเปล่า เพราะว่าเรามี Stormbreaker โอเค เขายอมถอยแล้วผม จี จี ครับ
ชัยชนะ
มาดูกันที่เกมนี้ครับผม กับ turn ที่หนึ่งครับโผล่มาเป็นทางด้านของแซนดรา ก็เล่นคล็อกไปฮะ ได้คล็อก turn หนึ่งถือว่าเราโชคดีแล้วนะ และตรงกลางครับผมมาเป็น Starlight Citadel อ่ะ เรามี Zabu เรามี Beta Ray Bill พอดี จัดว่าแจ่ม เงินสองเขาเป็นราวาน่า ถ้าไม่ใช่ deck โยนของก็ deck negative หรือเปล่า หรือเป็น deck Mystique Iron Man Darkhawk อะไรพวกนี้เนาะ ทางขวาผมเล่น Beta Ray Bill ไปเลยนะ เล่นทางขวาเพราะว่าเผื่อได้มิส Marvel เหมือนเดิม จะได้ยิงพลังได้อย่างง่ายดาย การที่เราเล่นเผื่อไว้แบบนี้ แต่ก็ต้องดู location ด้วยนะฮะ ถ้า location ไม่เป็นใจนี่ก็จะแย่หน่อย แต่ตอนนี้ location สบายๆ ก็เลยเล่นแบบสบายๆเช่นกัน เขามีไหม negative Iron Man ไหมยังไม่ได้นี่ Darkhawk อะ โอเค สับค้อนเข้าไป เป็นอ่ากรินกอบบินเป็น deck โยนของครับผม แล้วเรามี Odin ไงเกมนี้ ผมยา Darkhawk ซ้ายไหม Darkhawk ขวาถ้าเราได้มิส Marvel ก็เล่นไม่ได้ เขาอีหมดเลยนักหนาเนี่ย แต่เรามี Odin ในเกมเนี่ยเราส่งกอบบินกลับไปได้นะ มีสอง play คือ Darkhawk กับ Thor ผมชอบ Darkhawk มากกว่านะ ใช่เราผมชอบ Darkhawk มากกว่า แรงกว่าเยอะเลย เขาเป็นเซนทรีครับ ส่ง The Void มา ทางขวาเราเล่นยากแล้วหรือเปล่า เรามี Rockslide มีเจฟครับ เล่นได้เลยเนาะแบบนี้ ถ้าเราเพย์ปิดเป็น Odin จริงก็ดีนะ Rockslide เราได้ใส่หินเพิ่มเบิ้ลไปด้วยเลย เจฟทิ้งไว้ทางขวา เธอนี้ถ้าปกติผมก็ควรจะโดนแอนนิฮิลัสแหละ แต่เขาไม่มีหรือเปล่า อ๋อ เป็นแค่ไวเปอร์ครับ แล้วก็เซรีน ยิงมาที่ชางชี โอเค ทีนี้ผมโดนอะไรได้บ้าง เฮ้ยอะ top deck Stormbreaker ครับ เอ้ยเบรกเกอร์ แหม พูดชื่อผิด เราอ่าเขายอมถอยแล้วครับผม จี จี ครับ
ชัยชนะ
มากันที่เกมนี้ครับผมกับ location แรกครับ Machine World เราไม่อยากเล่นหรือเปล่า เราไม่รู้ว่าเขาเป็น deck อะไรเนาะ เพราะฉะนั้นเราควักขวาไว้ น่าจะปลอดภัยกว่า Machine World นี่ต้องดูก่อนว่าเขาเป็น deck อะไรนะ ถึงจะเล่นได้ Atlantis เราไม่น่าได้เล่นหรือเปล่า หมายถึงไม่น่าได้ใช้ความสามารถของ location นะ เราน่าจะเล่นมากกว่าหนึ่งใบไหม ทางขวา The Big House แน่นอนว่าเราต้องอยากเล่น Thor อยู่แล้ว แล้วเกมนี้มาเลยทั้ง Thor ทั้ง Beta Ray Bill ทั้งเจนฟอสเตอร์
เผชิญหน้ากับพลังแห่งแอสการ์ด
อาจจะทำให้เราทำ combo สุดสะพรึงก็ได้ เขาเป็นล็อกจอนั่นเองฮะ เล่นวอฟกับล็อกจอมาได้ Beta Ray Bill ว้าว อย่างนี้เขามีสิทธิ์ใหญ่กว่าเรานะเนี่ย ผม Beta Ray Bill ซ้ายไหม หรือไม่ดี เราควรให้ Beta Ray Bill เขาไหมอ่ะ ผมว่าไม่ควรนะ งั้นเอาเป็น Beta Ray Bill กลางไปก่อนแล้วกันครับ แล้ว turn หน้าค่อยเป็นเจนฟอสเตอร์ซ้าย โอ้เขาวอปมารัวๆเลย ทอมเบเกอร์
เผชิญหน้ากับพลังแห่งแอสการ์ด
และทอมาอีก อะไรอีก ย้อนดูครับ ถ้าอ้าว โอ้โห อย่างนี้ทางขวาเราแย่มาก ไป เราไปเจนฟอสเตอร์เลย เขาก็เจนฟอสเตอร์เหมือนกันไง แต่หารู้ไหม เรามี Odin จัดไปเลย คูณแบบเบิ่มเบิ่ม location ทางซ้ายเรานำอยู่แปด เขาไม่น่าตามได้หรือเปล่า ที่กลัวคือกลัวแค่ชางชีกลางหรือเปล่า เกมนี้ เพราะว่ากลางเราคูณสองรอบอะเราชนะชัวร์ๆอยู่แล้ว ทางซ้ายเราไม่น่าแพ้มั้ย ไปดูได้ฮะ combo เราจะติดหรือไม่ เขาเล่น
โยเนียกลับมา
การ์ดเราป่ะ เพราะฉะนั้นตรงกลางเขาไม่น่าจะมีชางชีแล้ว
เจ้าคู่ควรหรือไม่
อือหือเต็มที่เลยทางขวา คูณเบิ่มเบิ่ม ทางซ้ายเขาเล่นอะไรนี่ไม่แน่ใจ แต่ไม่น่าจะแรง เป็นวอฟครับ กับเดบิวล่าเท่านั้น เรามาวัดตรงกลางว่าเราจะไหวเขาไหม คูณไป โอดินฮะ
เจ้าคู่ควรหรือไม่
สตอมเบรกเกอร์ อีกทีนึง ปิง ทำให้เราเฉือนชนะมาได้ครับ หนึ่งแต้มเท่านั้นครับผม จี จี ฮะ
ชัยชนะ
มากันที่เกมนี้ครับผมกับ location แรกครับ เป็น Danger Room Oh my god อันตรายครับ และ location ที่สองครับ Sinister London ว้าว น่าสนใจนะฮะเนี่ย ถ้าเราไม่เล่นเจฟ เรารอเล่น Thor Beta Ray Bill แล้วก็เจนฟอสเตอร์ ไป ผมไป play นี้เลย ขอแค่เราอย่าจั่วได้ค้อน ก็พอ อ้าว มินิอาร์เจอไรแลบครับ ทางขวาการ์ดจะลงไม่ได้นะ ไปเพิ่มอะไรไม่ได้เลย ไม่เป็นไร อย่างน้อย สามใบที่เราตั้งใจจะเล่นคือ Thor Beta Ray Bill กับเจนฟอสเตอร์ คือออกซ้ายแน่นอนถูกไหม ขอแค่อย่าจั่วได้ค้อน ก่อน turn ห้า ก่อน turn หกดิ เพราะว่าเราต้องเล่นเจนฟอสเตอร์ turn ห้าเนาะ ถ้าเราไม่โดนคอสโมด้วยอันนี้ เป็นมาเรียฮิลครับ กับเซนติเนลเขาไม่ได้อะไรเอ่ย โลกิหรือเปล่า
เผชิญหน้ากับพลังแห่งแอสการ์ด
อย่าเพิ่งได้โยเนีย อย่าเพิ่งได้โยเนีย อย่าเพิ่งได้โยเนีย
โยเนีย
โยเนียมันจะเยอะมากๆ เพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งได้ โอเค ทีนี้น่าจะได้ได้แล้วมั้ง เพราะว่าเราก็สับสตอมเบเกอร์ไปสองใบเหมือนกัน แต่ play สุดท้ายแล้วที่ผมตั้งใจก็คือจะเจนฟอสเตอร์จั่วใช่ไหม ให้ได้สตอมเบเกอร์กับโยเนีย แล้วค่อย Odin บัฟสองทีแบบเบิ่มเบิ่ม คิดว่าน่าจะไหวนะ ขอแค่ได้โยเนียกับสตอมเบเกอร์อย่างละใบครับ โอเคยังไม่มา แต่เราจั่วการ์ดได้แค่สองใบนะ ต้องเป็นโยเนียกับสตอมเบเกอร์ ไม่ใช่สตอมเบเกอร์สองใบหรือโยเนียสองใบ จะแจ่มมาก ไม่งั้นเขาจะใหญ่แค่คนเดียว จะไม่เท่ แต่เราก็มีทั้ง Thor ทั้ง Beta Ray Bill อ่ะสอง สอง location อยู่แล้ว สุดท้ายเราก็ใหญ่สองโลอยู่ดีนะ เป็นสตอมเบเกอร์ครับ กับสตอมเบเกอร์ครับ สวย อย่างน้อยถ้าออกไปสตอมเบเกอร์อ่ะ เราได้โชว์ Beta Ray Bill ไง เดี๋ยวทุกคนดูสิ่งที่ผมจะทำต่อไปนี้ Beta Ray Bill แบบเบิ่มๆ ถ้าเขาไม่ถอยไปก่อนนะ ผมไม่กลัว snap ไปเดี๋ยวเขาถอยอ่ะ ขอดูก่อน ขอเบิ่มๆเลย ขอให้เราได้เห็นได้ไหมเพื่อน เดี๋ยวเพื่อนจะ Shadow King ก็ได้ เรายินดี แต่เราอยากเห็น Beta Ray Bill แบบเบิ่มๆ คูณไป ตึงตึง ตึงตึง ผมมันมาก ณ จุดนี้ แพ้ก็ไม่เสียดายแล้วฮะ โอ้โห
เจ้าคู่ควรหรือไม่
จึงจึง จึงจึง แล้วชางชีครับซัดมาที่ Beta Ray Bill แบบจังๆ ทางขวาเขามีอะไรเอ่ย มีชาเวสครับ กับเซนติเนล อย่างนี้เรายังชนะอยู่ไหม ยังชนะได้อยู่ครับผม แต้มห่างนะฮะ จี จี ครับ
ชัยชนะ